มังกรนั้นเป็นสัตว์ในนวนิยายแล้วก็ตามตำนานต่างๆนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี ชะตาที่ดีแล้วก็เป็นเครื่องหมายของพลังอำนาจด้วย ชาวตะวันออกเนี่ยถือว่ามังกรนั้นเป็นสัตว์ในศาสนาที่ต้องการให้สักการะครับ ตรงข้ามกับความคิดของคนตะวันตกนะที่ถือว่ามังกรนั้นเหมือนเป็นปีศาจดุร้าย หากว่าชาวตะวันตกเนี่ยพบมังกรหรือว่างูใหญ่นะเขาจะฆ่าหรือว่าทำลายทันทีนะครับ แต่ว่าปรัชญาตะวันออกเนี่ยกลับถือว่ามังกรนั้นเป็นสัตว์ที่นำความโชคดีแล้วก็อำนาจมาให้ ดังนั้นคนเกิดปีมะโรงจึงได้รับเกียรตินะครับแล้วก็รับการเคารพนับถือจากคนอื่น นะลักษณะสำคัญของคนปีมะโรงครับคือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีหัวใจอิสระ และยึดถือกฎเกณฑ์ของตนเอง เขาเกลียดมากนะกับการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคมนะเพราะว่าถือว่าเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นหนึ่งหรือว่าเป็นผู้นำคนปีมะโรงก็เป็นคนที่มีความสง่างามนะครับลองสังเกตดูนะมีสีสันมีความร่าเริงเหมือนกับมังกรที่เขาใช้แห่กันในงานรื่นเริงเลยแหละ